รื่องราวของหวยอลเวงที่มีคู่สามีภรรยาจากทับทัน
นี่ก็
อุทัยธานี
30 ล้านอีกแล้ว
มาร้องว่าเขาตกลงซื้อขายหวยชุด5ใบซึ่งมันถูกรางวัลที่1ด้วย ตกลงกันแบบซื้อแบบจ่ายเงินปลายทางอะแต่ทางฝั่งของร้านขายลอตเตอรี่ไม่ส่งมาให้แล้วมันเป็นสลากที่ถูกรางวัลที่1 30 ล้านของเขาอยู่ที่ไหน
5 ใบ 30 ล้านมีการถ่ายสลากชุดนี้เนี่ยมาให้ตอนจะซื้อก่อนจะตกลงกันว่าเก็บเงินที่ปลายทาง
อันนี้นี่คือแชทนะคะที่ทักถามหาตัวเลขไปแล้วก็ทางร้านตอบกลับมานะคะว่าเนี่ยเลขท้ายที่ลงท้ายด้วย202นะคะ5ใบ1ชุดราคาเท่าไหร่เนี่ยทางร้านชี้แจงกลับมาแล้วก็ตกลงซื้อขายกันแบบเก็บเงินปลายทางทีนี้พอเวลาผ่านไปเนี่ยคือสั่งซื้อวันที่23 พอหวยออก1ตุลาคม
ครับ ครับ ที่ผ่านมา
เจ้าตัวไปเช็คดูปรากฏว่าเฮ้ยไอชุดที่ซื้อมันถูกรางวัลที่1
ฉันได้30 ล้านอ่ะ
แล้วลอตเตอรี่อยู่ไหนล่ะคุณพี่ส่งมาหรือยังก็เลยทักกลับไปหาทางเพจร้านทางร้านกลับบอกว่าติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้
ก็เลยไม่ได้ส่งมาให้
ก็เลยขายคนอื่นไปแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
นี่ค่ะรางวัลที่1ซึ่งทางเพจขายลอตเตอรี่เขาก็ชี้แจงนะคะบอกว่าไอ้ชุด5ใบนั่นน่ะเขายืนยันว่าหลังจากที่ลูกค้าติดต่อซื้อมาให้เบอร์โทรศัพท์แล้วเขาโทรกลับหาลูกค้าทันทีในวันที่23วันนั้นน่ะโทรกลับไป2ครั้งแต่ลูกค้าไม่รับสายเขาก็เลยแชทถามลูกค้าไปว่าเบอร์นั้นน่ะติดต่อได้ไหมลูกค้าก็ไม่ตอบมาอีกดังนั้นทางร้านก็เลยเอาหวยชุดนั้นไปขายให้คนอื่นไปแล้วนะคะแล้วพอวันที่25ลูกค้าเพิ่งจะกดไลค์ส่งมาเหมือนจะตอบว่าไอ้เบอร์นั้นน่ะติดต่อได้นะแต่ทางร้านก็ไม่ได้คุยอะไรกับลูกค้าแล้วเพราะคิดว่าไอ้ปุ่มกดไลค์ในแอป
ครับ
Messenger อ่ะมันอาจจะแบบมือไปโดนก็ได้
ครับ
แต่กลายเป็นว่าทางลูกค้าเขารอหวยชุดนั้นอยู่นะคะซึ่งทางฝั่งของ คุณนารีรัตน์พันพมรหนึ่งในผู้เสียหายเพราะเธอเป็นคู่สามีภรรยากันเขาบอกว่าที่ทางเพจแชทมาถามว่าเบอร์ที่มาติดต่อได้ไหมเธอไม่ได้ตอบกลับไปทันทีตั้งแต่วันที่23เพราะว่าเธอไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์นะคะมาเห็นอีกทีก็คือ25กันยายนก็เลยกดไลค์ไปแทนคำตอบว่าได้เบอร์นั้นติดต่อได้แต่ทางร้านก็ไม่ได้คุยอะไรกับเธออีกค่ะ
แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่เขา แชทเข้ามาถาม ว่า เบอร์ที่ลูกค้าให้มาสามารถติดต่อได้ไหม แต่ตอนนั้นอ่ะคือเราไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ เราก็ไม่ได้หยิบโทรศัพท์มาเล่น แต่พอเรามาเห็นคือวันที่ 25 เขาก็กดไลค์ไปในความหมายของเขาอะคือได้
ก็คือเรากดนิ้วโป้งยกนิ้วไปก็คือว่าโอเคแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ทีมข่าว Workpoint ของเราคุยกับทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะถึงเรื่องในทางคดีเพราะว่าแน่นอนล่ะ ทางร้านเอาหวยชุดนี้ขายให้คนอื่นไปแล้วแต่คนที่ซื้อไปเนี่ยซึ่งเขาก็คิดว่าเขาถูกรางวัลที่1เขากลับไปขึ้นเงินรางวัลไม่ได้เพราะว่าถูกอายัดเอาไว้
เออ
ส่วนทางฝั่งของคุณนารีรัตน์กับคุณสมเกียรติคู่สามีภรรยาซึ่งก็คิดว่าตัวเองก็สั่งซื้อไปแล้วแค่รอรับปลายทางอยู่เนี่ยไม่ได้แล้วมันเป็นหวยที่ถูกรางวัลที่1สรุปแล้วหวยมันต้องเป็นของใครทนายเกิดผลบอกว่าเอาเฉพาะของคุณนารีรัตน์กับคุณสมเกียรติที่ตกลงซื้อขายเก็บเงินปลายทางกับทางเพจร้านเฮงๆเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายแล้วเพราะว่าคู่สัญญามีการตกลงกันฝั่งหนึ่งเสนออีกฝั่งหนึ่งก็สนองตอบรับ
ครับ มีคนเสนอและก็มีคนที่สนองตอบรับกลับไปแบบสมบูรณ์แล้ว
เงื่อนไขการซื้อก็คือเก็บเงินปลายทางทางร้านก็คือต้องส่งไปให้เขา
เออ
นะคะทีนี้เรื่องการรับผิดชอบเนี่ยถ้าหากว่าไม่สามารถนำลอตเตอรี่ไปให้คู่สามีภรรยาคุณสมเกียรติกับคุณนารีรัตน์ขึ้นเงินได้ทางร้านต้องรับผิดชอบเงินรางวัล30
อุ๊ยตายแล้ว 30 ล้าน
ล้านค่ะ
อืม
แล้วลูกค้าคนที่ซื้อลอตเตอรี่ต่อไปเขาถูกอายัดทางเพจก็ต้องชดใช้ให้ทางนั้นด้วย
โอ้โฮ
ถ้าลูกค้าใหม่เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินแล้วยังไงทางเพจก็ต้องจ่ายให้คุณสมเกียรติโอ้ คุณทนายเกิดผลบอกคดีเนี้ยทางฝั่งของคุณสมเกียรติกับคุณนารีรัตน์คู่สามีภรรยาที่มาร้องว่าซื้อหวยแล้วไม่ได้อะชนะคดีแน่ๆถ้าฟ้อง
อืม ทนายเกิดผลมั่นใจด้วยนะฮะ